มาปิดท้ายในวันนี้ครับกับของดีที่จังหวัดนครสวรรค์ครับจังหวัดนครสวรรค์เองจัดงานส้มโอและของดีอำเภอลาดยาวเพื่อเป็นการส่งเสริมและสนับสนุนผลผลิตทางการเกษตรครับ ที่อำเภอลาดยาวจังหวัดนครสวรรค์ครับจัดงานวันส้มโอและของดีอำเภอลาดยาวประจำปีนี้ที่บริเวณหน้าที่ว่าการอำเภอลาดยาวโดยมีนายชุมพิษเดชรัตน์รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์เป็นประธานเปิดงานวันส้มโอและของดีอำเภอลาดยาวประจำปีนี้งานส้มโอและของดีอำเภอลาดยาวครับจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมถึงวันที่ ห้า กันยายนศกนี้ณบริเวณสนามที่ว่าการอำเภอลาดยาวโดยมีมหกรรมฟรีคอนเสิร์ตและสวนสนุกช็อปชิมอาหารร้านเด็ดร้านดังสินค้านานาชาติมากมายนะครับที่ยกทัพร้านเด็ดร้านดังมารวมตัวในงานนี้อำเภอลาดยาวได้เริ่มจัดงานวันส้มโอของดีอำเภอลาดยาวมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ครับ
โดยได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กำนันผู้ใหญ่บ้าน รวมทั้งประชาชนชาวอำเภอลาดยาวค่ะ ได้ร่วมมือร่วมใจให้การสนับสนุนการจัดกิจกรรม การแสดงต่างๆ ภายในงาน และการจำหน่ายสินค้า ผลผลิตด้านการเกษตร สินค้าโอท็อปซึ่งการจัดงานครั้งนี้เพื่อเป็นการส่งเสริมและสนับสนุนผลผลิตทางการเกษตรของเกษตรกรในพื้นที่ ให้เป็นที่รู้จักกันอย่างแพร่หลายค่ะ ทั้งยังเป็นการส่งเสริมด้านการตลาดให้สินค้า หนึ่งตำบล หนึ่งผลิตภัณฑ์ ให้สามารถมีแหล่งจำหน่ายได้มากขึ้น ซึ่งในกิจกรรมของงานประกอบด้วยการแสดงและจำหน่ายผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรสินค้าโอท็อปของอำเภอลาดยาวและอำเภอใกล้เคียงอีกด้วยค่ะ